จ๊ะเอ๋ สวัสดีจ้ะพี่น้องเพื่อนๆ ค่ะ Bonsoir tout le monde, mes amis français. Comment allez-vous? Moi, ça va très bien. <laughs> Merci. Aujourd'hui, je parle mon histoire encore, hein. Si vous regardez pas, mais c'est pas grave. D'accord, je fais pour mes amis thaïlandais, partout du monde. มาเด้อพี่น้อง สวัสดีเด้อค่ะเด้อพี่น้องเก่าพี่น้องใหม่ FC ที่รักทั้งหลายเนาะค่ะเนาะ วันนี้ยายศิริพรเลิกงานมากะมาอัดคลิปเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้สิลงอัดคลิปเด้อค่ะเด้อ บ่กินให้เบิ่งดอก เปลี่ยนสไตล์จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เพื่อคลิปมันแตก <laughs> ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้นี่เด้อค่ะเด้อ ให้ชาวโลกได้รู้แน่ว่ายายศิริพร คุณแม่เลี้ยงเดี่ยว อยู่ฝรั่งเศส คนสู้ชีวิตอยู่แบบใดเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้สิมาเล่าต่อเนาะค่ะเนาะ สิมาเล่าให้ฟังว่า ผู้ใดบ่อยากฟังก็ฟัง บ่อยากฟังก็ผ่านไปเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้บังคับกันเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดอยากรู้เรื่องยายศิริพรก็นั่งฟังก่อนเด้อค่ะเด้อ นั่นล่ะ เข้าเรื่องเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อคลิปก่อนก็คุยมาฮอดตอนที่มาอยู่ฝรั่งเศสกะพ้อสามีเนาะ ก็ได้แต่งงานกัน แล้วก็เดินเรื่องเอาลูกมาอยู่นำเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็มาเว้าต่อว่า ยายศิริพรได้สามีฝรั่งบ่รวยค่ะพี่น้องค่ะ ได้ฝรั่งอายุน้อยกว่า 2 ปี <laughs> หลอกกินเด็ก <laughs> นั่นละ ได้ผัวอายุน้อยกว่า 2 ปีเนาะพี่น้องเนาะ นั่นล่ะ เพิ่นก็บ่ได้รวยดอก เพิ่นกำลังเดินเรื่องหย่ากับเมีย เดินเรื่องหย่ากับเมีย เพิ่นก็มาพ้อยายศิริพรก็เลยมาตกหลุมรักอีท่าใดบุ <laughs> รักชั่วครั้งชั่วคราวเนาะค่ะเนาะ ก็แต่งงานกันไป อยู่มาได้จนได้เดินเรื่องเอาลูกมาพุ้นละว่าเนาะ นางเว้าสู่กันฟังว่าสามีฝรั่งบ่รวยเด้อค่ะเด้อ นั่นล่ะ ก็ว่าเป็นอิหยังก็ขับรถส่งของแหมเพื่อนๆ พี่น้อง ขับรถส่งของ เวลาแขกซื้อของหยังก็เอาขนใส่รถกำยงเน็ต เขาเอิ้นเนาะ กำยงเน็ต บ้านเฮาเอิ้นรถตู้นั่นล่ะ รถตู้คันใหญ่น่ะ ส่งของไปประเทศนั่นประเทศนี้แหม ทรานสปอร์เตอร์แหม พวกเจ้าเคยรู้จักบ่ นั่นล่ะ ยายศิริพรก็นั่งแต่แล่นแต่แล่นเป็นตุ๊กตาหน้ารถไปนำเขาตลอด ไปยกของยกหยังซอยเขาเนาะจ้ะเนาะ ทำงานนำเขาเด้ แต่บ่ได้แจ้งเนาะเนาะ เฮ็ดงานมืดไปนำเขาก็ว่าส่งไปบ้านให้เงินสดซี้นะ ส่งไปเงินสดไปบ้านให้พ่อให้แม่ ให้ลูกได้อยู่ได้กินเนาะค่ะเนาะ แต่กี้หลายปีต่อมา ตอนใหม่ๆ พ้อเขานั่นก็ไปอยู่นำกันนั่นก็ ยายศิริพรมาอยู่ฝรั่งเศส พ.ศ. 2001 พี่น้อง คลอดลูกได้ปีหนึ่ง มา 2001 นี่ สิฮอดขวบวันที่ 29 เดือนนี่แหละ เดือนมีนานี่แหละ วันที่ 29 ยายศิริพรมาอยู่ฝรั่งเศสเด้อจ้ะเด้อ ปี 2001 มื้อนี้ อันนี้ก็เข้า 2022 เนาะ ก็ 20 ปีเด้ 21 ปี เข้า 21 ปีเนาะ นั่นล่ะ ก็เลย เพราะนั่นก็คือเว้าฟังกันละเนาะ คร่าวๆ มาแล้ว ว่ายายศิริพรสิเอาลูกมา เพราะว่าไปนำเขามันบ่ได้แจ้ง บ่มีเอกสารอิหยังแหมเพื่อนๆ มีตั้งแต่เฮ็ดงานเขาซื่อ บ่มีเอกสารว่าเป็นคนงานประจำจั่งซี้นะเนาะ ยายศิริพรก็เลยตัดสินใจไปหากรมแรงงานว่าอยากเฮ็ดงานอิหยัง ว่าเจ้าของเป็นช่างเย็บผ้า ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ บ้านอยู่ใกล้โบสถ์นะ เสียงระฆัง <laughs> ช่วงนี้เป็นเวลา 2 ทุ่มมั้ง <laughs> 2 ทุ่มจ้ะ เป็นเวลา 2 ทุ่มระฆังดังเนาะค่ะเนาะ บ้านอยู่ใกล้โบสถ์ นั่นล่ะ ยายศิริพรก็เลยไปหางานอยู่กรมแรงงาน ว่าเจ้าของเย็บผ้าเป็น คือได้มีเย็บผ้าซี้นะ กะเพิ่นก็ว่าบ่มีดอกมาดาม ว่าซั่นว่า บ่มีดอกงานเย็บผ้า ว่าซั่นว่า คุณอยู่แถวใด ว่าซั่น ก็เลยว่าอยู่แถวกัตตุเล ว่าซี้ดอก เพิ่นว่าคันอยู่กัตตุเลนั่นก็มีโรงแรมอยู่ใกล้บ้านคุณเด้ ว่าซั่น คุณลองไปสมัครเบิ่งเปียงเป็นแม่บ้าน ว่าซั่นว่า ทำความสะอาดโรงแรม ว่าซั่น นั่นล่ะ ก็เลยได้ไปสมัคร ไปสมัครเขาก็เอาเลยเด้พี่น้อง ไปสัมภาษณ์เขาว่า ไปสมัครวันที่ 18 ไปสมัครวันที่ 18 เดือนมัก เดือนนี้ล่ะ เดือนอาวินนี่ล่ะ เพิ่นว่าสิ้นเดือนเดี๋ยวมาเฮ็ดงานเด้อ ว่าซั่น พอได้ไปกลับไปบ้านได้มื้อเดียว หัวหน้าโทรหาว่า วันที่ 20 เธอมาเฮ็ดงานได้บ่ ฉันต้องการคน พะนะ ได้ไปเฮ็ดงานเลยพี่น้อง ไปสมัครได้สองมื้อ หัวหน้าโทรนำว่ามาเฮ็ดงานได้บ่ ฉันต้องการคุณ ว่าซั่นว่า มาก่อนกำหนด ว่าตอนแรกสิให้มาเฮ็ดสิ้นเดือน เอาไปเอิ้นมาก่อน ได้เข้างานวันที่ 20 เดือนมีนา พ.ศ. 2005 ติ เออ บ่แม่น 2005 แม่ตาย เออ 2006 พี่น้อง ยายศิริพรเข้างานปี 2006 เด้อจ้ะเด้อ นั่นแหละ ได้มาเข้า 16 ปีนี่ล่ะ เต็ม 15 ย่าง 16 นี่ล่ะ วันที่ 20 เดือนนี้ก็ได้ 16 ปีเด้อจ้ะเด้อพี่น้องจ้า ยายศิริพรเฮ็ดงานอยู่นี่ นั่นล่ะ ก็ได้งานเนาะค่ะเนาะ ได้งานก็ดีใจบัดนี้ พอได้งานเขาเฮ็ดสัญญาได้ 8 เดือน 8 เดือนเขาก็ต่อสัญญาเป็นคนประจำให้เด้พี่น้อง ยายศิริพรแบบว่าเขาเบิ่งผลงานแล้ว บ่ขาดงาน บ่ไปใด เป็นพนักงานดีว่าซั่นไป <laughs> เป็นพนักงานดี บ่ขาดงาน บ่ค่อยไปนั่น บ่เหลวไหลนะ เว้าง่ายซะ ยายศิริพรตะกี้เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯ เนาะค่ะเนาะ เย็บผ้าก็ได้เงินพนักงานดีเด่นตลอดเด้พี่น้อง เดือนหนึ่งเพิ่นผู้ใดเขาบ่เข้างานสาย บ่ขาดงาน บ่เข้างานสายสิ เขาให้เดือนละ 200 ยายศิริพรได้ตลอดเด้ค่ะเด้อ อยู่เมืองไทย เฮ็ดงานนั่นเป็นสาวโรงงานน่ะ ได้ตลอดจ้ะ บ่ปั๊มบัตรสายหยังซี้นะ บ่ปั๊มแดง ปั๊มนี่ต้องเป็นเขียวจั่งซี้นะ คันแดงนี่คือว่าบ่พอห้าเทื่อดอก เขาบ่ให้จ้ะ 200 ยายศิริพรย้านบ่ได้ 200 ตื่นเช้าซุมื้อ ได้เงินประจำ นั่นล่ะ ก็เลยได้เป็นคนงานประจำ 8 เดือนต่อมาได้เป็นคนงานประจำเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็เลยได้เดินเรื่องเอาลูกสาวมา พี่น้องเอ้ย เดินเรื่องเอาลูกสาวมากะแบบว่าผัวฝรั่งเขากะ เพิ่นแยกกับภรรยาเก่าเพิ่นเนาะ ก็พากันมาเช่าบ้านอยู่ซี้นะ เช่าบ้านอยู่ ยายศิริพรอยู่นำกันกะ อยู่นำกัน ปี 2001 ก็มาแต่งงาน อยู่นำกันก่อนเด้พี่น้อง ก็มาแต่งงานปี 2004 เด้อค่ะเด้อ ปี 2004 ยายศิริพรแต่งงาน แต่งงานก็เลยได้เช่าบ้านน้อยมุมมีลมอยู่แม่พี่น้อง พวกเจ้าวาดภาพถืกบ่ ที่มันเป็นบ้านมุมมีลม แบบว่าบ้านพวกท่องเที่ยว แบบว่าคล้ายๆเป็นล้อนั่นน่ะ เห็นบ่ อยู่นี่เขาเอิ้นมุมมีลมเนาะ บ้านเฮาเอิ้นรถอีหยังก็บ่รู้คือกัน ที่มันเป็นรถไปว่าคล้ายๆแบบไปเที่ยวไปหยังซี้ แต่ว่ามันอยู่นิ่งๆเด้ บ่ได้ย้ายเด้ อยู่เขตโรงแรมนี่ล่ะ นั่นล่ะ เป็นหมู่บ้าน หมู่บ้านนี้คือแบบว่า เป็นหมู่บ้านพักร้อนอีหยังซี้นะ เขาบ่ให้อยู่ประจำ นั่นล่ะ ก็เลยพอได้เจ้าของก็ได้เฮ็ดงานประจำ สามีตะกี้เขาบ่มีสัญญาประจำดอก แต่ก็บอกว่าพยายามหาเฮ็ดงานประจำเนี่ย สิได้เดินเรื่องลูกมาเนาะพี่น้อง เขาก็เลยเฮ็ดให้ หัวหน้าเพื่อนเขาก็เลยเฮ็ดให้เป็นสัญญาประจำคือกันเนาะ ของสามีฝรั่งเนาะค่ะเนาะ ก็เลยได้เป็นสองสัญญา พอได้เป็นสองสัญญา เขาก็มีสิทธิ์ไปยื่นเรื่องขอเอาลูกมาบัดนี้น่ะ ละช่วงนั้นก็อยากได้ลูกมาเนาะ เขาก็ซอยดอก เขาก็พยายามไปเฮ็ดงานได้กรุงทา CDI เนาะ นี่ CDI เขาเอิ้นคนงานประจำ สามีฝรั่งก็ได้ ยายศิริพรก็ได้คือกัน ก็เลยเป็นสองสัญญา ก็เลยเดินเรื่องเอาลูกมาจ้ะพี่น้องจ้า เดินเรื่องเอาลูกมากะ ช่วงนั้นกะทะเลาะระแหงกันเลยล่ะ เพราะว่าอยู่นำกันมาโดน <laughs> อยู่นำกันมาโดน อยู่นำกันมาโดนก็ทะเลาะกันเนาะจ้ะเนาะ นั่นแหละ ก็แต่ก็อดทนรอให้ลูกมาก่อนซี้นะ ทะเลาะกันกับสามีฝรั่งเนาะค่ะเนาะ ทะเลาะมาเรื่อยๆนั่นแหละ จนว่าสิเลิกกัน แต่ว่าก็อดทนให้ลูกมาก่อนซี้นะ ชีวิตยายศิริพร นั่นแหละ ก็เว้าสู่กันฟังเนาะ นั่นแหละก็อดทนนะเนาะ อดทน ทะเลาะกันก็อยากเลิก แต่ว่าก็ย้านบ่ได้ลูกมาก็เลยต้องอดก่อนซี้นะ นั่นล่ะ ก็เลยเดินเรื่องก็ยากยากดอกพี่น้อง ยื่นเรื่องไปแล้ว ตำรวจเขาก็มาตรวจเด้อค่ะเด้อ มาตรวจบ้านตรวจหยังเนาะ นั่นล่ะ ตรวจบ้านมุมมีลมที่เช่าอยู่น่ะ ก็บ่ผ่านพี่น้อง ตำรวจซั่วสิเขาสิมาตรวจได้ก็ว่าบ่ผ่าน ยากหลาย ว่าบ้านหลังน้อย ห้องก็ห้องน้อย บ่พอสิสำหรับเด็กน้อยอยู่ดอก อิหยังซี้นะ เขาบ่อนุมัติเด้พี่น้อง ฝรั่งนี่บ่อนุมัติเด้อ คันบ้านบ่หลังใหญ่เด้อจ้ะเด้อ นั่นล่ะ เป็นอันว่ายายศิริพรก็สิเบรกไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ เอาไว้ต่อคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ นี่ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังเด้อค่ะเด้อ นี่ล่ะก็มาฟังฮอดตอนที่ว่าตรวจบ้านมุมมีลมบ่ผ่านเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋า นั่นล่ะ ปัญหายังมีอีกเยอะเด้อค่ะเด้อ สิเว้าสู่พี่น้องฟังเด้อค่ะเด้อ การที่จะเอาลูกมาอยู่เมืองนอกมันบ่แม่นเรื่องง่ายพี่น้องจ๋า ถ้าบ้านบ่หลังใหญ่ บ่ได้ตามมาตรฐานสากลของเขานี่ เขาสิบ่อนุญาตให้ลูกมาเลยเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ๋า นี่ล่ะ แบ่งปันให้ฟังเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋า นั่นล่ะ ยายศิริพรพาอดทน อดทนเพื่ออยากให้ลูกได้มา ทะเลาะกันกับแฟนก็บ่กล้าเลิกช่วงนั้นเนาะค่ะเนาะ เรื่องมันมีหลายเนาะ เพราะว่าอยู่กันมาหลายปีมันก็ทะเลาะกันล่ะ คนเฮาแม่นบ่ อยู่กันมาแต่ พ.ศ. 2001 กับแฟนน่ะ เลาะสิ้นปีเนาะ คริสต์มาส ก็จนมาถึงอันนั่นล่ะ เดี๋ยวฟังคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ เอาถึงว่าตรวจบ้านบ่ผ่านเนาะค่ะเนาะ โอเคแหละ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังเด้อค่ะเด้อ อย่าลืมชอบคลิปยายศิริพรก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้นี่เด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ รอชมคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ ว่าสิเว้าต่อว่าจั่งใดลูกจั่งค่อยสิได้มาเด้อค่ะเด้อ นี่ล่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณพี่น้องทุกคน ขอบคุณ FC ที่รักทั้งหลาย ที่มาให้กำลังใจคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ รอฟังต่อไปว่าสิมาได้บ่ลูกเด้อค่ะเด้อ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ พี่น้องค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย